ก็ขอให้เป็นเงินทองธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง หก หก
หก
เรือนแม่นาคพระโขนง สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีชาแนลนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่เรือนแม่นาคพระโขนงนะคะ ในกรุงเทพกันเลยเนาะตามติดแล้วมาขอเลขเด็ด แม่นาคด้วย
ยังไง
ไปเราไปข้างในกันดีกว่า เรียกอะไร ตามรอยที่ พี่เมฆวินัยไกรบุตรที่เล่นละครแม่นาคพระโขนงเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูแม่น้ำก่อนไหมแก โอ้ นกพิราบ ตรงนี้เหรอ
อืม
อ๋อจริงๆอ่ะทำไมดูคลองน้อยจัง ก็ยังว่าเมื่อก่อนนึกว่าใหญ่กว่านี้นะ โอ้ยดูปลาเต็มเลยเขตอภัยทาน โอ้โห ตรงนี้ ที่แม่นาคมายืนรอพี่มากใช่ไหม แม่นาคมายืนรอพ่อมาก โอ้ปลาเยอะมาก อ่ะงั้นก็ไปไหว้ เขาบอกอะไรนะไปไหว้ปู่อะไรนะที่ปั้นเป็นคนปั้นรูปแม่นาค แล้วก็ไปไหว้แม่นาคกัน เลย
นิดนึงครับดูแลที่นี่
จ้ะ
นานนี่ยังครับ
เพิ่งจะมา
เพิ่งมาเลย
เพิ่งจะมา
มาทันพี่เมฆ มาแสดงที่นี่ไหม
มาดิมาทัน
ทันใช่ไหม
ทัน
นี่คือใครครับที่นั่งอยู่ข้างใน
อันนี้ ปู่พวนเนี่ยท่านเป็นคนปั้นรูปยานาค
ครับปั้นองค์ไหนเนาะ
ค่ะท่านเป็นต้นกำเนิดก็ปั้นรูปแรกที่ปั้นรูปยานาคอ่ะ ป้าเป็นคนโคราชป้าจะพูดเนย
ผมก็โคราช
อ๋อ
ๆนี่อยู่อำเภออะไร
ไม่เหมือนกันค่ะโคราชเหมือนกัน
อยู่โนนสูง
จะได้ไม่ต้องดัด
อ๋อป้าอยู่โคราชเลย
อยู่ในโคราชเลยอ๋อมาดูแลนี่นาน
อ๋ออยู่ในเมืองเลย
อยู
เอ้าผมมาเจอคนบ้านเดียวกัน่เคยถูกหวยไหมเอ้า
โคกวด
อ๋อคนเขากวด
หมอไม่ขอเรื่องหวยก็ขอเรื่องลูกค้าเข้าร้าน
อ๋อขอเรื่อง
เปิดร้านนวด
เปิดร้านนวด
อย่างอื่นมากกว่า
จ้ะอ๋อนวดแก้อาการ
โอ้มาอยู่นานได้ยังครับนี่ มาอยู่นานได้ยัง
ก็เพิ่งจะมาขออยู่
กี่เดือนกี่ปี
เป็น
น่าจะหลายแล้วเนาะตั้งแต่ พี่เมฆเล่นละครใช่ไหม
พี่เมฆก็โอ้โห
มาทัน
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ไอ้หม่ำมันก็มา
พี่หม่ำ
ใช่ใช่ 2-3 วันที่แล้วยังเห็นอยู่ฉัน
ได้ยิน
ใช่
ดูข่าวอยู่เขามาจับลูก
มา
มากับใครไหม
ปิงปองด้วย
ก็มากับพวกโหน่งพวกอะไรเขา
มาพี่โหน่งโหน่งเขากำ
เห็น
จะมาเปิดเขาจะมา
บวงสรวงไหม
บวงสรวงแล้วก็จะ
ใช่ใช่
สร้างหนังแม่นาครักมากมากมาก
อ๋อได้ตัวไหนจับลูกปิงปองได้ตัวไหน
อันนี้พี่โหน่งกำกับ
ฮะ
พี่หม่ำจับลูกปิงปองได้ตัวไหน
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดู
ไม่รู้อ่ะ
ถามฉันเนี่ยเดี๋ยว723
เนี่ย
บอกหน่อย 723 บอกหน่อยบอกไปผ่านคลิปหน่อย723ครับ
อันฉั นดูคลิป
723ครับ
<laughs> โอเค
วันนั้นก็มาถ่ายทำแล้วก็มาบวงสรวง
อืม
ก็จะเข้าไปนวดบอกมีคนนวดแล้ว
เออ
อ่ะขอบคุณเดี๋ยวเราไปไหว้อันนี้ก่อนเนาะ
ไปไหว้
อ่ะไป
จ้ะเดี๋ยวไป
ธูป
เดี๋ยวจะ
ไหว้
หนึ่งดอกเทียนหนึ่งเล่มแล้วก็พวงมาลัยหนึ่งพวง
จ้ะ นี่ศาลาอาจารย์พวน ช้างเจริญผู้ปั้นรูปเหมือนแม่นาคพระโขนง รึบ
จุดธูป
ไปไหว้นู่นเขามาพักเนาะ
มาจะเป็นยัง
ข้างในไหนเขามาพักข้างนอก
โอ้ยนี่กุมาร โอ้ย
รูปแม่นาคเลย
ของจริงครับ ของจริงเลยครับนี่ โอ้โหเป็นกระดูกเลยครับ อุ้ยมองตามด้วย
เราเข้ามาดู ต้นตะเคียนที่ เขาบอกว่าแม่นาคแก
เราไปดู
สิงสถิต อยู่นะคะนี่ค่ะ คนดูแลเหมือนกันเนาะ เสื้อแดง โอ้
เรารู้ว่าป้ามา เพิ่งรู้ว่าเป็นต้นนี่
โอ้
คราวนี้ก็คุยกับเจ้าหน้าที่ก็ได้เขาอยากให้คุย
ไหนดูสิครับผมไม่ได้มารบหลู่รบกวนแม่ย่าเด้อ แม่ย่า แม่ย่า เราจะมาเผยแพร่นะครับเผยแพร่ให้รู้ว่าแม่ย่า มีความสัมพันธ์ กับ
สองเลขดีกว่าเนาะ
71
อันนี้เลขไหมนะ
นี่คือต้นตะเคียนที่ แม่นาคพระโขนงที่เกี่ยวโยงไปถึงที่
อันนี้เป็นต้นตะเคียนเนาะที่แม่นาคแก
ไป ตามรอยพระเอกร้อยล้านนะครับก่อนที่เราจะกลับไป
อยู่เขาว่างั้นนะ
ปี
ขนลุกเลยค่ะขนลุกเลย
แล้วเรากลับมาที่
ครั้งแรกนะเพิ่งมาเห็นเนี่ยเนาะ
ทำไมพี่นางใจบุญถึงได้โด่งดังแม่ย่าแม่นาคพระโขนง150
โอ้โห
ล้าน
อืม เลือกดอกไม้อย่างหนึ่ง
ตาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผ้าสีมีอีก บูชาอีกไหมจ๊ะถ้าเป็นผ้าสามสี
ไม่ต้องไม่ต้อง
หรือไม่ต้อง
ถ้าสามสีต้องเสีย อันนี้ดอกไม้ธูปเทียน20 บาท
ผ้าสามสี
สามสี20 บาท
<laughs> คุณตาขอโทษครับคุณตาอยู่นี่นานหรือยังครับเนี่ย
อ๋อ อยู่ที่ศาลนี่20 กว่าปี
โอ้เคยได้โชคกับแม่ย่าบ่อยไหม
อ๋อ จะว่าบ่อยก็ไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันอยู่ที่บุญกุศลของเราด้วยครับถ้าบุญกุศลเรามีมาก็ทันทีเลย
เหรอครับอืม ก็ท่องได้นะเพราะอยู่นี้ได้ตั้ง20 ปีนี่เนาะ
ได้ครับได้แต่มันก็อยู่ที่บุญกุศลของเราอ่ะ
ได้เรื่อยๆครับ
ถ้าเราทำเราก็ได้ถ้าเราไม่ทำเราก็อด
ครับเอา
มันอยู่ที่บุญกุศลเราด้วยครับไม่ใช่จะ
วันนี้เราก็จะมาขอโชคขอลาภนะกับแม่ดูเนาะครับขอได้อยู่เนาะแม่ปู่เนาะ
ได้ ได้ครับ
เอาไปครับ
บุญกุศลเรามานะ
ครับ ไปจุดสำคัญก่อน ผูกผ้าก่อนดู ผูกผ้าให้ครบรอบต้นก่อน
ได้ไงบ้าง
เห็นไหมลูกเห็นไหม
นี่ไง
เห็นไหมลูกเอา
นี่ไงชัดมากเลย
49บอกหรือเลขอะไร 2
หนูมองเป็นอันเนี้ย
3
3เอาน้องเห็นมันมองให้ลูกน้อง
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
9 9
9อะไร9อะไรลูก
ก้าวอะไรบอกพี่เขา
ไหนไหน9อยู่ตรงไหนเอ้าเลข9อยู่ตรงไหนครับชี้ชัดๆหน่อย นี่นะ9แล้วอีกตัวนึง
บอกพี่เขาเลยเห็นเลขอะไรบอกไปเลยลูก
เอา
มันไม่9อ่ะ
9อะไรลูก
ไม่เห็นแล้วอ่ะ
ไม่เห็นแล้ว เอาเห็นเป็นเลข9โอ้
เอ๊ะแล้วก็ปิดทองตรงไหน พวงมาลัยวาง
นะ พร้อมถึงไหม
ไหว้แม่นาคกันนะคะรูปปั้นเหมือนแม่นาค เมื่อกี้นี่เป็นตรงต้นตะเคียนเนาะแล้วอยู่ถัดมาก็จะเป็น น่าจะเป็นศาลหรือเปล่าตรงนี้
ตอนนี้นะครับจุดสำคัญนะครับหรือ จุดที่เราจะพา FC ทุกท่าน เป็นเศรษฐีไปด้วยกันนะครับนะ นี่คือรูปปั้นแม่นาคพระโขนง แล้วก็ กุมาร
ทองพญานาคมีดวงตาและมีเป็นปากด้านล่าง
อย่าปิดหน้า
ปิดมือก็แล้วกันเนาะ กิจจากอะไรก็ขอให้เป็นเงินทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานดีๆให้ FC เราได้พรได้โชคได้ลาภกับแม่นาค
ที่วัดแห่งนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงสถานที่จงมาเป็นไป 6 6
6 6 6เอา โอ้ยขนลุกตลอดเลย
3
3 6 3
8
6 3 8
638
นะครับเป็นเลขนำโชคให้กับ FC ทางช่องเราเลย6 3 8
อ่ะเรามาส่องเลขเด็ดที่ ไม้ตะเคียนหรือต้นแม่ตะเคียนกันอีกสักนิดนึงนะคะตรงนี้ตรงจุดนี้ยังไม่ได้พามาส่องเลยเนาะ แล้วแต่สายตาเลยค่ะพี่น้องเด้อโอ้ยเดี๋ยวมาเจอของจริงครั้งแรกที่มาวัดแห่งนี้ ขนลุกนะคะ เหมือน5เลยตัวนี้5เลขไทย มาส่องอีกท่อนหนึ่ง แล้วแต่สายตานะคะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ทบ5คืออะไร หรือว่าตรงนี้เป็น ทำไมเจอแต่เลข5อ่ะประมาณนี้จ้ะ
นะมาเสี่ยงโชคกันดูว่าจะมีเลขที่เรา จับ ลูกปิงปองได้จะมีเลข3ตัวตรงไหม
638
638เราจะรับโชคจาก
มี38 38
แม่นาคพระโขนงเลย
538
นี่8
เนี่ยหนูหายไปชุดหนึ่งชุด
นี่ไงโอ้ยไม่ใช่3อะไรนะ เลขอะไรนะรัฐ
638นี่มีใบเดียวใบเท่าไหร่จ้ะ
มีจะ 38 มีอยู่
ใบละ100ค่ะเหน็บไปเหน็บมาไม่รู้แม่ไปเหน็บ
นะได้แล้ว ใบเดียวนี่แหละ
638มี2ใบใบไหนดี
สองใบไปเลย
นี่ แต่ว่าคนละเลขไม่ใช่เลขชุด
ไม่ใช่เลยชุด
ดึง
ไปวัดไหนเสียงโชควัดไหน
ได้วันนั้น ได้เลขมาแล้วนะครับเอา
แน่เพื่อจะให้โชคเรา
สบายใจเฉิบ